วันนี้ Boy Next Day พามากินหลาบุฟเฟ่หมาล่าชาบูเปิดใหม่ที่บรรทัดทอง ตอนนี้เขามีโปรแค่ 219 บาทเท่านั้น ได้ทั้งฟองเต้าหู้ทอด เส้นมันเทศ ไส้เป็ดไม่อั้นโคตรคุ้มเลยครับทุกคน แต่น้ำซุปเขามีให้เลือกเยอะมาก ไม่ได้มีแค่หมาล่านะครับวันนี้เลยจัดมา 3 น้ำเลย ทั้งหมาล่า น้ำดำ กระดูกหมู คือหอมหวานกลมกล่อมเข้มข้นอร่อยดีทุกซุปเลยครับ แล้วน้ำจิ้มก็มีหลากหลาย เด็ดๆทั้งนั้นเลย ซึ่งเขามีสูตรปรุงแปะไว้ให้ด้วย ปรุงตามสูตรรับรองอร่อย แต่ที่ห้ามพลาดคือน้ำจิ้มสุกี้เลยครับโคตรอร่อย นี่สั่งมาเต็มโต๊ะเลยครับ ทั้งหมู3ชั้นสันคอ ไส้เป็ด ฟองเต้าหู้ เส้นมันเทศ หรืออย่างซีฟู้ดก็มาครบทั้งปลาหมึก ปลาดอลลี่ คือลวกๆกินกับซอสหม่าล่า กินกับข้าวคือที่สุดเลยครับทุกคน ยังมีลูกชิ้น มีเฟรนช์ฟรายให้ทานเล่นกันอีกด้วย ไส้เป็ดนี่คือผมชอบมากเลยครับ มีความกรุบกรอบและสะอาดไม่มีกลิ่นคาวเลย ลวกๆจิ้มกับน้ำจิ้มสูตรเด็ดคือติดใจเลยครับ ของเต้าหู้ที่ดูดน้ำซุปมาชุ่มฉ่ำคืออร่อยฟินไปอีกแบบเลยครับ เส้นมันเทศนี่ก็ของโปรดเลยหนึบหนุบหนับอร่อยกำลังดี คือใดๆเมนูเขาหลากหลายมากๆครับ แถมนั่งทานได้ยาวๆเลย1ชั่วโมง30 นาที ส่วนเครื่องดื่ม refill บวก39กดเติมกันได้ไม่อั้นเลยรวมไอศครีมของไอเต้อีกด้วยครับ มีหลากหลายรสชาติให้เลือกตักมากๆอิ่มอร่อยคุ้มค่าสุดๆ ร้านอยู่ในโครงการ Stadium One ถนนบรรทัดทองใครจะมาตามรอย เดินทางง่ายมากจะลง BTS สนามกีฬาแห่งชาติหรือขับรถมาก็สะดวกสุดๆครับ ร้านปิด5 ทุ่มครึ่งที่นั่งดีมีแอร์เย็นมาลองกันเลยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.